โอเคครับก็อยู่กับรหัสสินค้า สองสามหก ในราคา เจ็ดร้อย บาทครับ เชื่อม Google นะครับทุกคน Gmail นั่นเองครับเลเวล ห้าสิบแปด ไลค์เก้าร้อย ครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้มีหัว อาร์ ยู โอ เค เลยครับแล้วก็นี่เลยครับตึงๆแรงๆเลยนะครับตัวละครของเรามีคนโน่ขี้โกงด้วยนะครับนะไฮโตะอโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับแค่ตัวละครเนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับดูแฟชั่นหัวกันบ้างครับนี่เลยครับนี่เป็นหัวขาว อาร์ ยู โอ เค อะไรต่างๆครับหัวขาว จี เอ็ม อ่ะนะทุกคนนะก็ตามนี้ครับทุกคนนะเซตแบบว่านี่เลยครับทุกคนนะอ่า Golden Samurai ครับทุกคนครับเซตของ อาร์ ยู โอ เค หนวดคงหนวดขาวอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับทุกคนเรามาดูแฟชั่นนี่ครับนี่ครับตาแดงของเราก็มีครับแฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับเซตของชูชิก็มีเหมือนกันครับนี่เลยนะครับทุกคนครับถอดทรงถอดเสื้ออะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคน แล้วก็กางเกงของเรานะครับในราคาเจ็ดร้อยบาทกางเกงปีกนกก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับไม่แพ้เลยนะครับทุกคนครับคุ้มๆแรงๆเลยนะครับนะนี่ครับแฟชั่นผู้ทรงผู้ชายอะไรต่างๆมีแน่นอนครับนะสิทธิ์ขั้นสูงขั้นนี้ถึงถึงสามร้อยสิบห้าเลยครับทุกคนครับนะแล้วก็คิตตันอีกหกสิบห้าครับลูกแก้วอีกเจ็ดลูกครับบอกเลยว่าเอาไปสุ่มกล้ามทองรัวๆเลยนะครับนะมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับทุกคนตัดภาพที่เคลลี่เลยนะครับนี่เลยครับหัวอายุคงอายุเคอะไรต่างๆครับนะตาดงตาแดงมีแน่นอนครับนี่เลยครับเซต APELAPATO ก็มีเหมือนกันครับเซตของอายุโอเคครับตาแดงของเรานะครับนะหัวของเราแฟชั่นหัวเนาะอันนี้นะครับนะหัวของผู้หญิงดูแฟชั่นของเสื้อผ้ากันบ้างครับนะมนุษย์ยุคหินของเราก็มีเหมือนกันเออเอาเรื่องนี่ครับนะแล้วก็นี่ครับนะกางเกงนะกางเกงสายไฮลงไฮไลท์ของผู้หญิงอะครับนะกางเกงปีกนงปีกนกอะไรต่างๆครับแล้วก็รองเท้านี่ครับทุกคนครับแล้วก็ชุดแฟชั่นครับนะต่อไปมาดูคู่หูตัวละครครับนะคู่หูตัวละครคู่หูของเราเนี่ยก็จะมีชิบะนะครับหมาสุนัขจิ้งจอกนกฟีนิกซ์ลิงบาบูโน่ถือว่าเติมไปเยอะเหมือนกันนะครับนะไอดีนี้นะครับนะนี่เลยนะครับนะเรามาดูคอลเลกชันท่าทางครับว่าจะมีท่าไหนบ้างครับมาให้นะครับ Baby Shark อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันในราคาเจ็ดร้อยบาทครับทุกคนครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรนี่เลยครับกล่องดวงใจนะครับโอมากาเสะแห่งความตายยานพาหนะแอร์บอร์ดนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่เลยครับร่มชูชีพครับหัวใจแล้วก็ภาพพื้นหลังของเราก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับตึงๆแหล่ๆมากับความแรอยู่ที่นี่เลยรูปภาพของเราก็ปีกนกอะไรต่าง เวลสองครับทุกคนครับ เอ็ม สิบสี่ ครับนะสกาคิวปิดเลิฟถาวรครับทุกคนครับนะมี เอ เค ถือว่าสุดจัดจริงๆอ่ะ นะครับบอกเลยว่าอัพไปถึงเลเวลหกท่าโคตรเท่นะครับทนเท่กว่าทุกปืนเท่กว่าทุกปืน อี โว นะครับนะนี่เลยครับ เอ็ม พี ไฟว์ ครับทุกคนครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ พี เก้าสิบ shotgun ของเราครับ Bio Force นั่นเองครับสไนปง sniper pistol นะครับมาลีกระทะแตงโมถือหน้าล็อบบี้สุดเท่สุดแรงมินตัดอีกห้าอันนะครับไม้เบสบอลสี่แล้วคาตานะอีกสามนั่นเองครับคาตานะชมพูก็มีเหมือนกันครับระเบิดอีกเก้ารูปแบบครับทุกคนไอวอลอีกสามอีกห้ารูปแบบนั่นเองแล้วก็มาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Gatling ของเรานั่นเองครับทุกคนในราคาเจ็ดร้อยบาททักมาได้เลยโอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับร้านสินค้า สองสามเจ็ดนาฬิกา สามพัน บาทถ้วนนั่นเองครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลหกสิบเจ็ดไลค์ สามพันสามร้อย ไลค์ สามพัน ครับนะสิบขั้นสูงก็ตามนี้ครับเหลืองเตอะเลยนะครับทุกคนเออต่อไปมาดูกันที่ตัวละครครับ เนี่ยตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นโคโน่คิริอโลกอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมเล่นเลยนะครับนะต่อไปไปดูแฟชั่นการแต่งตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวโค้งหัวขาวนะครับหัวกระต้งกระต่ายอะไรต่างๆครับเซตพี่ตรงพี่ตูนนะครับหัวของเจนอตอะไรต่างๆก็หัวอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่หัวแปลกๆใหม่ๆผมก็ได้เคยเห็นนี่แหละครับนะเซตจารชนคนปล้นโลกครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าเซตนี้เท่แน่นอนครับทุกคนครับมาไปใส่หัวขาวกันต่อครับทุกคนครับนะเดี๋ยวแต่งตัวให้ดูครับนะไม่ว่าจะเป็นหัวคาบุกิครับนะแว่นตรงแว่นตานะครับหนวดโคงหนวดขาวอะไรต่างๆมีแน่นอนครับนี่เลยครับผ้าปิดปงผ้าปิดปากครับต่อไปมาดูแฟชั่นเครื่องแต่งหน้ากันบ้างครับนี่เลยครับตาดงตาแดงนะครับนะมาดูเครื่องแต่งกายครับนี่ครับถอดเสื้อเจ๊ปูกล้ามบวชแล้วเจ๊ปูลูกบวชใช่ปะแล้วก็ตามนี้ครับทุกคนครับนี่ครับเสื้อชุดสีแดงของเราครับนะก็ตึงเหมือนกันครับ ไอ ดี นี้นะครับมีเสื้อสีแดงจารชนคนปล้นโลกบอกเลยว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับทุกคนครับแล้วก็ตามนี้เลยนี่ครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นกางเกงครับนะไม่เป็นกางเกงบาวบงบาวันอะไรต่างๆกางเกงพี่ตูนครับ นี่เป็นไงนะครับทุกคนครับจารชนคนปล้นโลกครับทุกคนชุดเซ็ตของเรายากุซ่าครับนะเป็นยังไงนะครับแล้วก็รองเท้าปีกนกครับนะไม่ใช่กางเกงปีกนกครับเลดไอครับทุกคนครับนะผ้าใบเลดไอครับก็เท่เหมือนกันครับทุกคนสิทธิ์ขั้นสูงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนะ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ครับทุกคนดูดิเออเรื่องตึงๆครับนะก็ตามนี้ครับบัตรเพิ่มของเราอื่นๆนะครับคิดตั้นแปดสิบแปดลูกแก้วอีกเจ็ดลูกครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าเอาไปสุ่มกล้ามทองได้เลยนะครับนะต่อไปมาดูที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครของผู้หญิงเนี่ยถ้าพาไปที่โมโคเลยแล้วกันนะครับนะนี่เลยครับเซตของผู้หญิงครับไม่ว่าจะเป็นหัวอะไรตึงๆหัวคาบุกิคาบุกิอะไรต่างๆครับหัวอายุโอปรางอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับนะเซตเซตแบบว่าเซตจีนใช่ปะชุดจีนใช่ปะหลายคนจะพี่ครับขอดูชุดจีนหน่อยครับนี่เลยครับชุดจีนครับนะผมตอนนั้นผมก็ไม่รู้ไงเด็กเด็กถามหาชุดจีนนะเนาะเออก็นี่แหละนี่แหละครับชุดจีนนะครับนะก็แฟชั่นเครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งกายครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับแร่ๆตึงๆเลยนะครับ สามพัน บาทครับทุกคนครับบอกเลยว่าไอ้นี้ skin ปืนคุ้มมากๆครับทุกคนเดี๋ยวรอดู skin ปืนนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเสื้อของผู้หญิงก่อนนะครับแฟชั่นของผู้หญิงก่อนนะครับมันเป็นสายไฮลงไฮไลท์ต่างๆครับกางเกงปีกนงปีกนกของเรานะครับรองเท้านี่เลยนะครับทุกคนเป็นไงนะครับตึงๆเลยแล้วนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับทุกคนครับนะดูกันช้าๆนะครับทุกคนมาดูคู่หูตัวละครบ้างครับไม่ว่าจะเป็นนกฟินิกส์ครับทุกคนครับเป็นกงเพนกวินยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับมาเป็นดี้หมีแพนด้าคอลเลกชันท่าทางของเราว่าจะเป็นท่านี้เลยครับนะ The Swan ครับนะท่าหงบินนั่นเองครับ เป็นไงนะครับนะเพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับอาจจะพูดเร็วไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ข้าวมันออกมาเบื้อเบื้อนะครับทุกคนครับนะกล่องดวงใจของเรานะครับนะกล่องธรรมชิแล้วก็แอร์บอร์ดสุดเท่ยานพาหนะครับแอร์บอร์ดฟอร์สเคนบอร์ดนั่นเองครับทุกคนครับร่มชูชีพของเราก็นี่เลยครับคอบบ้าแอตแทกครับทุกคนครับมาดูภาพพื้นหลังครับนะเป็นภาพพื้นหลังของคอบบ้าแฟตนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นไงตึงๆเลยนะครับทุกคนเออเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนะบอกเลยว่าไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลาครับพื้นหลังนี้ทุกคนนะมีเอฟเฟกต์พื้นหลังด้วยนะครับมาดูรูปภาพของเราครับนะนี่เลยครับว่า A ถึง Z ครับตาของเราก็ตามนี้ครับมาดูกันที่อาวุธครับทุกคนครับนะบอกเลยว่าลองว้าวเลยนะครับนะอาวุธ เอ็ม โฟร์ ของเราครับ เอ เค มังกรถาวรครับ เอ็ม สิบสี่ ครับสกาคิวปิดเลิฟถาวรด้วยกอซ่านะครับ เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสสี่กระบอกครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo นะครับทุกคนครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มผมโคตรอยากได้เลยแต่ว่าไม่ได้สุ่มนะครับคิดว่ามันไม่ได้คิดว่ามันไม่น่าจะแรงนะครับแต่ว่ามันสวยจริงๆครับ เอ ยู จี ของเราลั่นสองก็มีครับ เอ็ม จี สี่ กระบอกครับทุกคน เอ็ม พี ไฟว์ ห้ากระบอก วี เอส อีกสองกระบอกครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับทุกคนครับนะ เอ็ม พี สี่สิบ บอกเลยว่าไม่ต้องไปสุ่มครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเนี่ยทุกคนนะหมดไปห้าร้อยบาททุกคนทุกคนนะ พี เก้าสิบ ครับอีกสามกระบอกนะครับ จี สิบห้า ครับทอมสันของเราดู shotgun ลูกซอง อี โว สีเขียวครับทุกคนครับ sniper นะครับ Yellow Puma นะครับ pistol ของเราก็ตามนี้มาลีกระทะแตงโมถือหน้าล็อบบี้สุดเทสสุดแรงมิโนตัดอีกแปดครับไม้บอลอีกห้าแล้วก็คาตานะอีกสามนั่นเองครับฟิตของเรานะครับระเบิดมืออีกสิบสี่รูปแบบแล้วก็ไอวอลอีกเจ็ดรูปแบบครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วยหน้าไม้นั่นเองครับทุกคนครับในราคา สามพัน บาททักมาได้เลยโอเคครับก็อยู่กับสินค้าสองสามแปดในราคา สองพัน บาทครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆมาด้วยเลเวลนี่ครับทุกคนครับนี่เลยนะครับ rank สูงสุดและน่าจะ rank แดงนะครับเลเวลหกสิบห้าไลท์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะนี่เลยครับมีชุดจราชนคนปล้นโลกของยูไดครับทุกคนครับนะเซตตัวนี้เลยครับหน้าหน้าโปรไฟล์ของยูไดนะโคโนเคนริฮายโตะอะไรต่างๆครับนั่นนี่มีแน่นอนครับโคโนของเราครับตัวขี้โกงครับนะนี่เลยครับไม่จะเป็นหัวโคงหัวขาวของเราครับนี่เผยโฉมหน้าออกมาให้ข้าดูทันทีหน่อยเร็วนะครับหัวบาวงบาวันอะไรต่างๆครับนี่เลยนะครับนะเซตของเราโอ้โหเซตตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับนี่ครับนะหัวแปดบิตของเราแรงดงแรงแดงอะไรต่างๆครับมีแน่นอนเด้อทุกคนนะครับนะนี่ครับแฟชั่นเครื่องแต่งหน้านะครับทุกคนครับแฟชั่นแว่นตานั่นเองครับมาดูเครื่องแต่งกายครับนี่เลยครับนะต่อไปมาดูกันที่นี่เลยนะครับนะชุดเซ็ตของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแรงดงแรงแดงวัยรุ่นปลาคาร์ฟก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับวัยรุ่นปลาคาร์ฟนะครับนะแล้วก็เสื้อฮีอีกนะครับไม่ใช่ครับเสื้อ rank Gold ซีซั่นสี่ครับแล้วก็แรงดงแรงแดงอะไรต่างๆครับในซีซั่นนี้ก็มีเหมือนกันครับแล้วก็นี่ครับแจ็คเก็ตรอยัลนะครับชุดโครงกระดูกของเราก็มีครับคุ้มค่าคุ้มราคามากมายครับทุกคนครับแล้วก็อีกแน่นอนครับทุกคนไม่พลาดครับเสื้อไก่แปดบิตครับทุกคนครับ บอกเลยว่าแร่ๆครับทุกคนครับของของหายากอ่ะมันไม่มีทางกลับมาขายแล้วครับทุกคนเออแล้วก็นี่ครับแฟชั่นกางเกงรองเท้าของเราครับนะไม่ว่าจะเป็นรองทงรองเท้าผ้ารองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบอะไรต่างๆมีแน่นอนสุดเซ็ตของเราครับนี่เลยครับทุกคนครับนะก็จิอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับกล่องอื่นๆก็ตามนี้ครับนะลูกแก้วครับลูกแก้วสามคิตตันสิบหกครับแล้วก็พิมพ์เขียวอีกมากมายครับทุกคนครับเอาไว้เป็นแลกกันเลยนะครับแล้วมาดูชุดเซ็ตของผู้หญิงกันบ้างครับส่วนผู้หญิงเนี่ยตึงแค่ไหนนะครับตัดทับที่โมโคเลยและกันนะครับนะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวฟงหัวไฟอะไรต่างๆครับหัว อายุโอเคมีแน่นอนครับทุกคนครับนะนี่เลยนี่ครับเป็นไงนะครับตึงๆแรงๆครับทุกคนหัวเอามงเอาหมวยต่างๆครับนะแล้วก็แฟชั่นแว่นตาของเราครับนะมันเป็นชุดเซ็ตของเราครับนะเซ็ตเป็นลาปาโต้ต่างๆครับหนวดคงหนวดขาวแว่นตาดงแว่นตาดำนะครับนะแล้วก็ตาดงตาแดงนี่เลยครับทุกคนไปดูเสื้อชุดแฟชั่นกันบ้างครับแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่เลยนะครับสายไฮไลท์เนี่ยทุกคนนะผมว่าพร้อมเล่นเลยนะครับนั่นนี่ครับแจ็คเก็ตรอยัลแล้วก็เสื้อซีซั่นห้าครับทุกคนครับก็เสื้อไก่แปดบิตของเราครับนี่เลยไก่ก็ตอกก็ตอกก็ตอก นะครับนะต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายกางเกงกันบ้างครับนี่เลยครับตัดรูปรัดเต้าอิงติงมาลงกลางคิงลิงหาดบอแบนแบงแต่นั้นแล้วตอนนี่ครับทุกคนครับนะไปแต่งตัวเอาเองด้วยนะครับแล้วก็ชุดเซ็ตของผู้หญิงก็ตามนี้มาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะคู่ของเราเนี่ยก็จะมี ครับนี่เลยครับลิงครับทุกคนสงสารผมเลยดีนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยครับมกหมาแมวอะไรต่างๆครบเซตเลยดูคอลเลกชันท่าทางครับทุกคนครับนะต้องมีนี่เลยครับทุกคนครับท่าอะไรต่างๆครับถ่ายลงถ่ายรูปอะไรต่างๆครับเป็นไงนี่ครับสุดเท่สุดแรงครับกระเป๋าสะพายสุดเท่ครับอุ้ยกระเป๋า Top Gamer ทุกคนผมเพิ่งเคยเห็นนะเอาจริงๆนะครับผมไม่เคยเห็น ไอ ดี ไหนมีตั้งแต่รีวิวมาไม่เคยเห็นมี ไอ ดี ไอ ดี ไหนมีแบบกระเป๋า Top Gamer นี้เลยนะครับนะยานพาหนะของเราครับทุกคนครับนะ airboard สุดเท่สุดแรงครับ Lightning Flash ครับทุกคนต่อไปมาดูร่มชูชีพครับเอซุสสุดเท่สุดแรงร่มยอดหลอดนั่นเองครับกระเป๋าพื้นหลังของเราครับนี่เลยครับกระเป๋า The Cobra Fat Banner ครับไม่ต้องไปสุ่มกันแล้วทุกคนครับนะบอกเลยว่าเล่นอีกนิดเดียวก็ขึ้น rank แดงแล้วครับน่าจะขึ้น rank แดงแล้วนะครับนะนี่ครับซีซั่น Heroic ซีซั่นเก้าครับ รูปภาพของเราก็ตามนี้ครับตารางของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนครับต่อไปมาดูกันที่อาวุธกันบ้างครับร้องว้าวครับในราคา สองพัน บาท เอ็ม โฟร์ ครับทุกคนครับโอ้โห เอ็ม โฟร์ จิกระบอก เอ เค มังกรเลเวลสามยูนิคอร์นครับทุกคนครับแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ ครับนะสกาไททันถาวรสามกระบอกครับสกาไททันโอ้โหสามกระบอกครับทุกคนคนโคตรเวอร์ครับก่อสร้างเรา เอ็กซ์ เอส สองครับ เอ็ม สองสี่เก้า ครับฟาร์มาสครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่ครับทุกคนครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับลั่นทรงลั่นสอง damage ด้วยนะครับเลือกใช้กันเลยนะครับ เอ็ม หกสิบ ครับทุกคนครับ เอ็น เก้าสี่ แล้วก็ เอ ยู จี ถาวรด้วยนะครับนะ ยู เอ็ม พี ของเรานะครับ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ พี เก้าสิบ นั่นเอง shotgun ลูกซอง อี โว ครับทุกคนสีขาวนะครับ สเปซอีกสองกระบอก sniper นี่เลยครับทุกคนครับนั่นตึงๆเลยราคานั่นเอง pistol ก็ตามนี้ครับมารีของเรากระทะห้ารูปแบบไม้เหือตัดอีกเจ็ดครับไม้บอลอีกห้าแล้วก็คณะอีกสามครับฟิตของเราก็ตามนี้ระเบิดมือครับสิบสามรูปแบบครับทุกคนครับเป็นไงแล้วก็ไอวอลงูเหลือมครับทุกคนครับบอกเลยว่า หมื่น เพชรก็ไม่ออกทุกคนโคตรเท่เลยครับนะก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อีกหนึ่งอันในราคา สองพัน บาทถ้วนนั่นเองครับทักมาได้เลยในโอเคครับก็อยู่กับเลนสินค้าสองสามเก้าในราคาเจ็ดร้อยบาทครับทุกคนครับบอกเลยว่าตึงๆแรงๆเลยนะครับเลเวลหกสิบสี่ไลท์ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับทุกคนไปดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับทุกคนครับตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นโคโน่เคลลี่อโลกอะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับนี่เลยนะครับนะเป็นไงครับทุกคนครับนะเจ็ดร้อยบาทเองครับทุกคนแล้วก็แฟชั่นหัวของเราครับนี่เลยครับหัวตึงๆแรงๆหัวจิ้งจงจิ้งจอกอะไรต่างๆครับแฟชั่นหน้ากากครับนี่เลยแว่นตานะครับนะเซตแบบโกรอยัลนะครับไดมอนด์รอยัลชุดใหม่ก็มีครับชุดสีทองนะใช่ปะแล้วก็นี่ครับแฟชั่นถอดทรงถอดเสื้ออะไรต่างๆครับชุดเสื้อเซตครับทุกคนครับคาโบกงคาโบกิอะไรต่างๆชุดแบบโจ๊กเกอร์ก็มีเหมือนกันครับสายอะไรไม่ควรพลาดเลยครับนี่เลยนะครับชุดบงชุดบอลชุดส้มอะไรต่างๆมีแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะดูกันนะครับ ถ้าผมไม่พูดเนี่ยทุกคนทุกคนคิดว่าทุกคนมันมันจะน่าดูปะต้องพูดใช่ปะเออนะครับนะมันก็นะครับส่วนมากผมก็ไม่มันก็พูดแต่แบบเดิมมันเนาะก็ทุกเพราะทุกคนก็ต้องดูอยู่แล้วนะครับนะ บางคนเนี่ยอืมบางคนเขาไม่ได้คำพูดนะครับที่เขาแบบว่าถ้าเราซื้อตามคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะอัดคลิปให้เราเฉยๆใช่ปะอืมนะครับแต่นี่ผมก็พูดแบบทุกอันนะครับนะตอนนี้นะครับต่อไปดูตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะตัวละครของผู้หญิงเนี่ยก็ตึงๆแรงๆเลยนะครับนะนี่เลยครับหัวของผู้หญิงครับเป็นไงนี่ครับนะแล้วก็แฟชั่นแว่นตาครับนะจะเป็นลาปาโต้ของเราเออแล้วก็นี่เลยนะครับลองนี่ครับนะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่านะครับนี่ครับนะมนุษย์ยุคหินครับแฟชั่นเสื้อครับทุกคนก็ตึงๆเหมือนกันนะครับนะเป็นไงนี่ครับนะดูกางเกงกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับกางเกงใส่ให้ลงไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับนะนี่เลยครับถ้าใครอยากแต่งตัวแบบ มาสายตามอ่าห้าร้อยซีซีนะครับก็นี่เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับนะคู่หูตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นนกเวลเจ็ดเลยนะครับทุกคนครับนะสกง skin อะไรต่างๆก็มีเหมือนกันครับหมาเพนดี้มีเพนด้าครับนะคอลเลกชันท่าทางนี่เลยครับถ้าปัดคงปัดคออะไรต่างๆถ้าปอแปะก็มีเหมือนกันนะครับเต็ดเต็ดตื้อเต็ดตื้อเต็ดเต็ดกระเป๋าสุดเท่สุดแรงน้องต่ายชมพูนะครับนะของดวงใจไซตามะนะครับยานพาหนะนะครับแอร์บอร์ดสุดเท่นะครับประกายแสงแห่งฟรีไฟร่มชูชีพของเรานะครับราศีมังกรภาพพื้นหลังก็นี่เลยนะครับทุกคนครับมีทุกซีซั่นทุกอะไรต่างๆมีแน่นอนครับทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับนะต่อไปมาดูรูปภาพของเราครับนี่เลยนะครับไปดูตาครับเป็นไงนะครับตึงๆแรงๆเลยนะครับต่อไปมาดูกันที่อาวุธกันบ้างครับทุกคนในราคาเจ็ดร้อยบาทครับ เอ็ม โฟร์ Scorching Sand ครับสีน้ำเงินสีอะไรทองอะไรต่างๆ เอ เค ถาวรครับ เอ็ม สิบสี่ ครับสกาเจ็ดกระบอกครับทุกคนครับนะสกาไททันด้วยเนี่ยไม่ใช่ครับนะสกาเมกาโลดอนครับก่อสร้างเรา เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มันอีกสี่กระบอกครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด อีกสองนะครับ เอ็ม หกสิบ ลั่นสอง เอ เอ็น ลั่นสองด้วยนะครับ ยู เอ็ม พี สองกระบอก เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ นี่เลยครับทุกคนโคตรเท่โคตรแรงครับ เอ็ม พี สี่ อ่า เอ็ม พี เก้าสิบ นั่นเองครับลูกซองครับ Shark Attack ครับสเปซอีกสี่กระบอกเยอะมากครับทุกคนนะสไนปง sniper นะครับแล้วก็ pistol ของเรามาลีครับอีกสองรูปแบบมีดหัวตัดอีกหกครับทุกคนมาบิบอลอีกสามแล้วก็คาตานะหนึ่งครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนระเบิดมืออีกเจ็ดรูปแบบครับไอวอลอีกสองอันนะครับอาร์เธอร์ของเราก็มาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับทุกคนครับนะคือ skin สเปซเนี่ยไม่ค่อยเอามานะครับนะทุกคนนะทักมาเลยนะครับ โอเคครับอยู่กับสินค้าสองสี่ศูนย์ในราคาแปดร้อยบาทถ้วนครับทุกคนมาด้วยเลเวลหกสิบเอ็ดครับไลท์สาม หนึ่งพันสามร้อยครับนะสิขั้นสูงก็ตามนี่เลยครับหมัดไฟสตามะเสื้อซีซั่นสี่ครับทุกคนครับนะโดยแฟชั่นการแต่งตัวของเราครับนี่เลยครับทุกคนนะครับก็ตึงๆแรงๆครับหัว จี โอ จี เอ็ม นะครับนี่เลยนะครับแว่นตรงแว่นตาของเราโดยแฟชั่นแว่นตาครับนะนี่เลยนี่ครับนะไม่ว่าหนวดโคงหนวดขาวผ้าปิดปงผ้าปิดปากอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับแฟชั่นเครื่องแต่งกายครับนี่นะครับนะเป็นไงครับนะซีซั่นสามซีซั่นสี่ครับทุกคนโคตรเท่โคตรแรงครับซีซั่นห้า หก เจ็ดก็มีนะครับนะนี่เลยครับทุกคนครับเป็นไงนี่เป็นไงเออเอาเรื่องเหมือนกันครับนะแค่ชุดเนี่ยก็ตึงๆแล้วนะครับนะมาดูแฟชั่นกางเกงกันบ้างครับนะกางเกงมาลิงกองสลังกางเกงอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันมาดูกันที่นะครับอ่ารองเท้านะครับรองเท้าผ้าบงผ้าใบต่างๆครับมีทุกสีครับนะต่อไปมาดูกล่องของเราครับอื่นๆครับนี่เลยนี่ครับทุกคนครับอื่นๆของเราคิดตั้นอีกสามสิบห้าครับลูกแก้วอีกห้าลูกนั่นเองครับต่อไปมาดูกันที่ตัวละครของผู้หญิงครับตัวละครของเราเนี่ยก็มีทั้งเคลลี่อโคโนโลฮาริโตะอะไรต่างๆตัวละครหลักพร้อมพร้อมเล่นเลยนะครับทุกคนครับบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้ออ่ะทุกคนเออต่อไปมาดูที่เคลลี่ครับนี่เลยนี่ครับนะสายฟรีไฮไลท์อะไรต่างๆไม่ควรพลาดเลยนะครับแปดร้อยบาทครับชุดแว่นตาครับทุกคนครับเป็นไงเออตึงๆแรงๆเลยนะครับนะบอกเลยหมัดไฟสตามาลูกซองไฟอะไรต่างๆครบเซตเลยนะครับ อ่ะดูเอานะครับนะเริ่มง่วงเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับคือผมเนี่ยจะอัดคลิปนะครับทุกครั้งนะครับก็คือเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปครับคือ ก่อนที่ผมเนี่ยนะครับตารางกิจกรรมผมนะมันนะครับทุกวันเนี่ยผมต้องไปโรงเรียนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับชุดเซตของเรานะครับและคู่หูตัวละครของเราก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลิงนกอะไรต่างๆครับนกฟินิกซ์ด้วยนะครับนะต่อไปดูคอลเลกชันท่าทางครับหมัดไฟไซตามะของเราท่าทงท่าทางมอบดอกไม้นั่งบัลลังก์ตีลังกาถ่ายรูปก็มีเหมือนกันกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลดากอนเอ็มเพอเรอร์ครับกล่องดวงใจชาร์กไดฟ์นี่เองยาวยานพาหนะนะครับทุกคนครับแอร์บอร์ดสุดเท่แห่งราชาเงาแห่งฟรีไฟครับล่มไซตามะล่มเอซุสอะไรต่างๆผ้าพื้นหลังไซตามะครับทุกคนครับแล้วก็พื้นหลังเยอะแยะมากมายครับทุกคนโอ้ คลิกโอ้โหดูดิเอออย่าเพิ่งเชิญมานะครับรูปของเราครับก็ตามนี้เลยนะครับ A ถึง Z เลยนะครับตาของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับมาตัวไปดูที่อาวุธกันบ้างครับในราคาแปดร้อยบาทครับ เอ็ม โฟร์ Scorching Sand ครับ เอ เค ถาวรครับ เอ็ม สิบสี่ สกาวเลเวลสองครับไททันอีกสีเหลืองครับกอซ่า เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัส อี โว ครับทุกคนครับนะฟาร์มัสตัวนี้เลยนะครับนะโอ้โหสี่กระบอกครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระโดดยิงหัวลั่นสองครับ เอ็ม หกสิบ เอ เอ็น damage บวกสองครับ เอ็ม จี นะครับทุกคน ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ แล้วก็ทอมสัน shotgun ของเราลูกซองไฟเป็นการไบโอฟอสนะครับแต่สกายไลน์ต่างๆสเปซของเราสไนเปอร์นี่ครับนี่เลยนะครับพิตตันของเรามาลีกระทะอีกสามรูปแบบไม่ตัดอีกหกครับทุกคนไม่บอลอีกสามนั่นเองครับฟีดของเรานี่ครับหมัดจริงจังครับแค่หมัดเนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคานั้นราคาแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับระเบิด ice wall อีกสิบห้าอันครับแล้วก็ ice wall อีกสี่รูปแบบครับทุกคนครับแล้วก็มาด้วยปืน เอ็ม สิบเก้า ในราคาแปดร้อยบาททักมาได้เลย โอเคครับอยู่กับสินค้า สองสี่หนึ่งในราคา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับทุกคนหน้าโปรไฟล์มันด้วยเลเวลห้าสิบสามครับไลท์ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนตึงๆแรงๆชุดกล้ามดำ เอ เค หัวบาวันครับดูกันที่ตัวละครกันบ้างครับตัวละครของเราเนี่ยเป็นคิลลี่ฮาจิโตะโลกอะไรต่างๆครับครบเซตเลยนะครับนะดูกับแฟชั่นการแต่งตัวครับไม่ว่าจะหัวฮิปฮอปอะไรต่างๆครับหัวขาวนี่เลยครับนะเซตกล้ามดำของเราครับไม่ว่าเซตมะลิงกองสนองกองแกงครับเซตบาวันครับนะนี่เลยครับแฟชั่นแว่นตาของเราครับไม่ว่าจะเป็นตาแบบ G O จี เอ็ม แว่นตาดำแว่นตาแดงอะไรต่างๆครับหมวกองหมวก F ก็มีเหมือนกันครับนะทุกคนครับนะเรามาดูกันที่แฟชั่นเครื่องแต่งกายครับทุกคนครับนี่เลยครับชุดแบบ นี่ครับเป็นไงนะครับอ่าชาบูนะครับนะไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะเออนั่นแหละเออซูชิเออซูชินี่ครับแล้วก็กล้ามดำนะครับของเรามาดูแฟชั่นกางเกงครับไม่ว่ากางเกงบาวงบาวันก็มีเหมือนกันครับทุกคนครับใครใส่ไฮไลท์เนี่ยชื่นชอบบาวันนี่ก็มาใส่กันได้เลยนี่ครับทุกคนมาดูกันแฟชั่นรองเท้าครับแฟชั่นรองเท้าของเราเนี่ยทุกคนรองเท้าดำรองเท้าดำนะครับใส่ไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดในราคา หนึ่งพัน บาทครับทุกคนครับนะแล้วก็ชุดเซ็ตของเราครับก็จิแล้วก็มีช้างเย็ดนั่นเองครับมันเพิ่มอื่นครับดิจิตัลหกสิบสามลูกแก้วอีกสี่ลูกครับทุกคนเออแล้วก็อีกอย่างอื่นอีกมากมายครับแต่มาดูที่กันที่นะครับตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับนะตัดภาพที่โมโคเลยแล้วกันนะครับนะนี่เลยนะครับนะหัวอายุคงอายุเคอะไรต่างๆครับทุกคนมีครบเซตเลยนะครับใช้แว่นตาครับเซต APELAPATO ของเราครับนี่เลยนะครับนะต่อไปมาดูกันที่นะครับเครื่องแต่งหน้าครับเครื่องแต่งหน้าหน้าขาวหน้าดำอะไรต่างๆ มีแน่นอนนะครับ ต่อไปมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับทุกคนนะตอนนี้ผมจะหลับแล้วทุกคนนะง่วงมากๆครับนะแล้วก็ตามนี้เลยนะครับนะคือตีหนึ่งเนาะครับนะผมต้องทำแบบแบกสังขารมาทำให้ทุกคนนะครับนะคือทุกคนเนี่ยชอบรีบรีบกันจังเลยนะครับต่อไปมาดูคู่หูตัวละครครับนะรีบแบบรีบมากๆเลยอะครับทุกคนก็ใจเย็นๆท้อนะครับนะคอลเลกชันท่าทางของเราครับไม่เป็นท่านี่เลยครับเบ่งพลังเบ่งพลังปูดของเรานะครับท่าแบบถ่ายรูปนะครับนั่งบัลลังก์ของเรากระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงน้องต่ายชมพูก็มีเหมือนกันครับนะใส่แล้วยังมีคนพลาดในราคา หนึ่งพัน บาทครับทุกคนกล่องแฮ่ๆนี่ครับยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรสุดคุกแพนด้าบอร์ดนั่นเองครับน่าจะเป็นสาวกของแพนด้านะครับนะ เอ็กซ์ ทู Bato พี เอ็กซ์ ทู Bato นั่นเองครับ Trick or Treat นี่ครับภาพเบื้องหลังของเราก็ตามนี้เลยครับเยอะแยะมากมายครับ อ๋อมันเยอะจังเลยอ๋อ นี่ครับนะต่อไปมาดูรูปกันบ้างครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะรูปของเรา A ถึง Z ด้วยนะครับนะก็ตามนี้นะครับต่อไปดูที่ skin ปืนครับว่าจะตึงแค่ไหนราคา หนึ่งพัน บาท เอ็ม โฟร์ Scorching Sand ครับ เอ เค New อ่าถาวรครับ เอ หนึ่งสี่ Sky สองกระบอกกอซ่าครับ เอ เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มัสตัวนี้เลยนะครับเลนแลเลยนะครับ damage บวกหนึ่งนะครับนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับสองกระบอกครับทุกคนครับ เอ็ม หกสิบ ลั่นสองครับทุกคนครับนะ เอ เอ็น เก้าสี่ นี้เลยนะครับทุกคนต่อไป เอส จี กันครับ ยู เอ็ม พี ห้ากระบอกครับ เอ็ม พี ไฟว์ อีกห้ากระบอก เวส สองกระบอก เอ็ม พี สี่สาม เอ็ม พี สี่สิบ ครับทุกคน พี เก้าสิบ นั่นเองชัดกันการแล้วคนทุกคนสักกันกระดูกโครงกระดูกครับแล้วก็นี่เลยครับทุกคนครับนะเขาเรียกว่าปืนลูกซอง อี โว ครับทุกคนสเปซอีกสี่กระบอกเขาสเปซเยอะมากครับทุกคนลูกซองพูม่าครับทุกคนแล้วก็นี่เลยครับพิสตันมาลีของเรานี่ครับสองรูปแบบมีตัดอีกสี่แล้วก็ไม้เบสบอลอีกสามครับทุกคนครับนะตึงๆเลยคณะอีกหนึ่งถึงหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับฟีดของเราระเบิดมือครับอีกสิบเอ็ดรูปแบบแล้วก็ไอวอลอีกสามบันนะครับทุกคนครับแล้วก็มาด้วยหน้าไม้นั่นเองครับในราคา หนึ่งพัน บาททักมาได้เลยเด้อโอเคครับพี่ครับเนี่ยสินค้า สองสี่สองราคาสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับทุกคนครับหน้าโปรไฟล์ของเรามาด้วยเลเวลห้าสิบเจ็ดไลค์ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดครับทุกคนครับขั้นสูงก็ตามนี้เลยมาดูกันที่ตัวละครครับนะตัวของเราครับโคโน่เคนลี่อะไรต่างๆครับฮายาโตะมีครบเซตเลยนี่ครับต่อไปมาดูกันที่แฟชั่นครับนี่เลยครับหัวของผู้ชายครับก็ตามนี้ครับแว่นตาของผู้ชายครับนะเซตโจ๊กเกอร์อะไรต่างๆครับมีแน่นอนครับนี่ครับหัว APELAPATO ของเราก็ยังมีครับทุกคนครับตึงๆแรงๆเลยนะครับในราคาสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับทุกคนนะครับชุดเซตของเราครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับนะเป็นไงครับเอาซีซั่นสาม สี่ครับทุกคนครับคุ้มๆแรงๆเลยนะครับนะนี่เลยนี่ครับทุกคนต่อไปมาดูกันที่กางเกงครับ นี่เลยนี่ครับทุกคนกางเกงใส่ให้ลงไฮไลท์ต่างๆครับครบเซตเลยนี่ครับว่าเซตกางเกง APELAPATO ของเราก็มีเหมือนกันครับผมว่าคุ้มนี่ครับนะในราคาสี่ร้อยสิบ บาทคิดตันสิบหกลูกแก้วอีกสามลูกครับทุกคนครับเอาไปปั้นต่อได้ยาวๆครับนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวว่าคุ้มว่าคุ้มนี่ครับนะเดี๋ยวมาดูที่กันที่ตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับ นี่ครับตัวละครของผู้หญิงก็จะมีเซตแบบนี้ครับทุกคนหัวโค้งหัวขาวอะไรต่างๆหัวหอกผู้หญิงเนี่ยเยอะแยะมากมายครับนะเซตตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับอันนี้ไม่รู้ว่าเซตตัวไหนนะครับนะแต่ว่าตึงๆแรงๆเลยนะครับนะว่าจะเป็นตาดงตาแดงอะไรต่างๆครับซึ่งเซตของเราครับนี่ครับเป็นไงนะครับเซตซีซั่นสามครับทุกคนซีซั่นสี่ของเราก็ตึงเหมือนกันครับมนุษย์ยุคหินอะไรก็มีเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับมาดูกางเกงของเรานี่ครับนี่เลยนะครับ กงกางเกงของเราใส่ไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับมาดูชุดชุดเซ็ตของเราครับก็ตามนี้นะครับนะมาดูคู่หูตัวละครกันบ้างครับนะ ไอดีนี้น่าจะเล่นมาตั้งแต่นู่นเลยครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าผู้เล่นในตำนานครับทุกคนคอลเลกชันของเราครับไม่ว่าจะเป็นท่า Mommy Dance ครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กของเราก็ตามนี้ครับกระเป๋าสบายสุดเท่สุดแรงครับน้องต่ายชมพูนี่เองกล่องดวงใจครับทุกคนครับแล้วก็ยานพาหนะของเราแอร์บอร์ดสุดเท่สุดแรง The Devil Beaster นะครับนะร่มเป็นชุดเซนโฟสุดเท่สุดแรงครับนะแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นไงครับทุกคนครับแล้วเรามาดูรูปกันบ้างครับนี่เลยนะครับ A ถึง Z เลยนะครับนะเราไปดูตาครับดูอาวุธ skin ปืนกันบ้างครับว่าจะตึงแค่ไหนครับนะ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ เค เอ็ม สิบสี่ ครับสกาอีกหนึ่งกระบอกครับสกาไททันด้วยนะครับนะกอซ่าของเรา เอส เค เอส เอ็ม สองสี่เก้า ฟาร์มาสครับทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่เลยนะครับ เอ็ม หกสิบ ของเราดู เอส เอ็ม จี กันบ้าง ยู เอ็ม พี สี่กระบอก เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ พี เก้าสิบ นั่นเอง shotgun ของเรากล้อง Skyline S Tark S Shack นะครับทุกคนครับแล้วก็นี้เลยครับมาดู pistol ของเราครับมาลีนี่ครับกระทะสามมีดนอตัดสามไม้เบสไม้สองนะครับ คาตานะอีกสองนั่นเองครับฟิตของเราระเบิดมืออีกแปดรูปแบบครับทุกคนไอวอลอีกสองอันนะครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นั่นเองในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาททักเพจมาได้เลยโอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับรหัสสินค้าสองสี่สามในราคา สองพันห้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองครับนะมาด้วยเลเวลหกสิบเจ็ดครับไลท์ สองพัน ไลท์เยอะมากสีขั้นสูงก็ตามนี้ครับเหลืองเตอะหัว ยู เค มีแน่นอนครับมาดูแฟชั่นการแต่งตัวกันบ้างครับตัวละครของเราไม่ว่าจะเป็นโคโน่เคลลี่อโลคาเนโตะบูฟ่าอะไรต่างๆครับหัวหล่อๆเท่ๆเลยนะครับนะบูฟ่าของเราครับนี่เลยครับมาดูบูฟ่าครับหัวแมลงสาบของเราครับหัวโค้งหัวขาวนะครับหัวแมลงทรงแมลงสาบอะไรต่างๆครับทุกคนดูดิเซตเฟกโฟมีตั้งสามชุดอะครับหัวแมลงสาบของเราแล้วก็หัวตามนี้ครับทุกคนโอ้โหตึงๆแรงๆเลยนะครับทุกคนครับนะราคา สองพันห้าร้อย บาทกล้ามดงกล้ามดำครับนี่เลยครับชุดชุดเซตเจ้าชายของเราก็มีเหมือนกันหัวบาวงหัว จี เอ็ม ครับทุกคนครับโอ้โหตึงๆแรงๆเลยครับหัวยากุซงยากุซ่าอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยดูนะครับทุกคนครับนะต่อไปมาดูที่กันที่หัวคาบุกิของเราก็มีเหมือนกันครับเป็นไงนะครับ อืม อืมนะครับแล้วก็นี่ครับตาของเราครับมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับนี่ครับใส่ให้ลงไฮไลท์ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับนะเจ้าทรงเจ้าชายอะไรต่างๆครับเซตแฟกโฟครับทุกคนครับแบบว่าออร์แกนิกแย่นะครับกล้ามดงกล้ามดำอะไรต่างๆครับเป็นไงเออตึงๆแรงๆเลยครับชุดเลดไลน์สองชุดครับเลดไลน์ก็มีเหมือนกันครับซูซีซั่นห้าครับนี่เลยนะครับทุกคนครับแร่ๆตึงๆแร่ๆเลยนะครับทุกคนต่อไปมาดูกันที่เขาเรียกว่ากางเกงกันบ้างครับทุกคนครับนะ นี่เลยครับทุกคนเป็นไงตึงๆแร่ๆกางเกงของเรากางเกงลายไฟลายไฟอะไรต่างๆสู้สุดเซ็ตครับทุกคนครับนะนี่ครับนะยากุซ่าของเราก็มีเหมือนกันมาดูรองเท้าครับรองเท้าผ้าใบเลดองเลดไออะไรต่างๆเป็นไง เออตึงๆแร่ๆนี่ครับนะต่อไปมาดูกันที่นี่ครับนะก็จิของเรานี่เลยครับก็จิลายปีกนกครับกล่องของเราก็ตามนี้ครับแพ็กเกจของเราโอ้โหตัวละครอย่างเยอะครับทุกคนยังไม่ได้เปิดนะครับทุกคนครับเอาไปเปิดเอาเองเรื่องนะครับนะดูดิดูดิอย่างเยอะแยะมากมายครับทุกคนครับแล้วก็คิตันเก้าสิบแปดนะครับอีกสองอันก็ครบแล้วครับนะลูกแก้วอีกสิบหกลูกครับทุกคนแล้วก็ตามนี้เลยนะครับมาดูแฟชั่นของผู้หญิงกันบ้าง ผู้หญิงนะครับแต่ภาพที่เคลลี่เลยนะครับนะแฟชั่นของผู้หญิงก็ตึงๆแรงๆครับไม่ว่าจะเป็นหัว RUOK อะไรต่างๆครับนะหัวดำหัวแดงอะไรต่างๆหัวเยอะมากครับทุกคนครับเซตของเจ้าหญิงก็มีครับนี่เลยนะครับนะบอกเลยเป็นไงนะครับเอาไปแอคโซนฟรีสไตล์ไปล่อหนุ่มล่อหนุ่มล่อสาวนะครับทุกคนครับที่นี่ครับเซต APELAPATO ครับนี่โซนฟรีสไตล์อะเนาะนะครับนะบอกเลยว่าได้หนุ่มๆเออเติมเพชรให้เราหน่อยที่เธอนะคะเธอเป็นแฟนเราเปล่าเติมเพชรให้เราหน่อยอุ้ยอุ้ยทุกคนเขาอาจจะเติมให้เราเป็นหมื่นเพชรก็ได้นะครับนะทุกคนนะบอกเลยว่าแต่งตัวผู้หญิงไปล่อล่อหนุ่มในฟรีสไตล์นะครับนะในโซนฟรีสไตล์ครับตามนี้เลยนะครับนะแฟชั่นกางเกงของเราครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงไฮลงไฮไลท์ต่างๆครับมีแน่นอนครับทุกคนครับมาดูกันรองเท้าครับนะรองเท้าก็ตามนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าดำรองเท้าเหลืองรองเท้าขาวนะครับสายไฮลงไฮไลท์ต่างๆครับมีแน่นอนครับนะเซตของเราเซตของผู้หญิงก็ตามนี้เลยนะครับเราไปดูคู่หูตัวละครคู่หูของเราเนี่ยไม่ว่าเป็นหมาชิบะนะครับนกฟินิกซ์ของเราฟันโก้นั่นเองครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นลิงบาบูนะครับหมาหมีอะไรต่างๆครบเซตเลยครับมาดูคอลเลกชันท่าทางครับนี่เลยครับท่าดันพงดันพื้นครับทุกคนท่ากัปตันบูย่าท่าหมัดไฟไซตามะครับนะเป็นไงครับทุกคนท่าให้หัวใจครับบอกเลยว่าท่ากัปตันบูย่าเอาไปแอคโซนฟรีสไตล์บอกเลยว่าสุดเท่สุดแรงของเราเลยนะครับ แม้ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรต่างๆมีครบเซตกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงครับนะน้องกระต่ายชมพูนะครับนี่เลยนะครับ นะครับกล่องดวงใจกล่องดวงใจไข่บันนี่นะครับยานพาหนะแอร์บอร์ดนะครับไม้กายสิทธิ์ร่มชูชีพนะครับเอสุซิสแล้วก็ภาพพื้นหลัง พื้นหลังคาวบอยรุ่นปรับปรุงนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับโอ้โหเยอะแยะมากมายโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะทุกคน ไอ ดี นี้นะครับรูปของเราก็ตามนี้ครับเยอะแยะนะครับทุกคนครับตาของเราก็นี่เลยนะครับทุกคนมาดู skin ปืนกันบ้างนะครับ สองพันห้าร้อย บาทจะตึงแค่ไหนครับทุกคนครับ เอ็ม โฟร์ ครับทุกคนครับ เอ เค เอ็ม สิบสี่ ครับเป็นไงนะครับสกาเวลห้าครับ เอ เค สกาไททันด้วยสกา ไททันเมกาโลดอนด้วยนะครับทุกคนเวลห้าด้วยนะครับโอ้โคตรตึงครับนะรู้แล้วครับว่ามันตึงขนาดไหนนะครับนะ เอส เค เอส ครับสี่กระบอกครับทุกคน เอ็ม สองสี่เก้า ครับฟาร์มัสครับทุกคนอีกสี่กระบอกครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองยิงหัวปักๆเลยนะครับ เอ เอ็น เอ่อ เอ็ม หกสิบ บวกสองครับ เอ เอ็น เก้าสี่นี่ครับ shotgun ของเราครับเออ เอส เอ็ม จี ครับนี่เลยนี่ครับนะหกกระบอก เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ ครับทุกคนครับโอ้โหเยอะแยะ M แล้วก็ พี เก้าสิบก็ จี สิบห้า แล้วก็ทอมสันของเรา shotgun ครับลูกซอง อี โว สีเขียวสเปซอีกสองกระบอกพิสอ่านะครับ sniper นะครับนี่ครับพูม่าของเรา pistol ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนครับมาลงมาลีครับกระทะแตงโมถือหน้าล็อบบี้สุดเทศสุดแดนแล้วก็ท้านักแข่งครับน่าจะเป็นนักแข่งเก่านะครับมีเท่าตัดที่เก้าอันเป็นไงเยอะแยะมากมายกระบองอีกห้าแล้วก็คาตานะอีกสองนี่ครับมาดูฟีดครับฟีดจริงจังของเราครับนี่เลยนะครับไซตามะครับของเท่ของแรของเราแล้วก็ระเบิดมืออีกสิบหกรูปแบบโอ้ระเบิดโคตรเยอะครับทุกคนไอบอลอีกหกรูปแบบครับอาร์เธอร์ของเรามาด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ในราคา สองพันห้าร้อย บาทถ้าใครสนใจทักเพจมาได้